สวัสดีครับอยู่กับผม fgh kl นะครับ คือ channel ผมยังไม่ได้คิดชื่อหรืออะไรนะครับเลยเรียกอย่างนี้ไปก่อน เอ่อ วันนี้จะเป็นการรีวิวนาฬิกาที่ มีอยู่ใน collection ของผมนะครับ ครับผม ก็จะมี นาฬิกาออโต้ สองเรือน ไขลานหนึ่งเรือน แล้วก็สายธารสองเรือนครับ ครับผมก็จะ มาเริ่มกันที่เรือนแรกก่อนเลยแล้วกัน เรียกว่าเป็นเรือนที่เรียกว่า ใช้คำว่า Beater Watch หรือนาฬิกาใส่ลุยนั่นเองนะครับเอออันนี้คือ Casio เอ อี หนึ่งพันสองร้อย อะไรสักอย่าง ชื่อฝรั่งเขาเรียกว่าเอ่อ Casio Royale นะครับ น่าจะเป็น นาฬิกาที่ได้ดีไซน์ มาจาก อ่า Seiko อ่า จี เจ็ดห้าเจ็ด ครับผม ซึ่งเป็นตัว รุ่นโบราณของ Seiko นะครับ และเอ่อเจมส์บอนด์เนี่ยได้ ใส่เล่น อ่าภาค Octopussy ครับผม เป็นภาคที่ อ่า เรียกได้ว่าใส่นาฬิกาได้เป็นเอกลักษณ์มากครับ คือเรือนนี้ อ่ะ ไม่ใช่เรือนนี้ เป็น จี เจ็ดห้าเจ็ด ครับผม อันนี้ผม ได้ไปใส่อ่าสาย อ่า เรียกว่าสายนาโต้ไหมก็เรียกได้ครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว สายอย่างนี้เขามีชื่อทางการของนั้นคือสายซูลูครับ เพราะว่า สายนาโต้พวกห่วง ห่วงพวกเนี้ย มันจะมันจะไม่ใช่ห่วง ที่เป็นโค้งๆอย่างนี้ มันจะเป็นห่วงเหลี่ยมๆครับ มันจะ มันจะเหลี่ยมไปเลย คือมันจะพับเหลี่ยมไปเลย ครับผม อันนี้คือสายซูลู แล้วตัวเหล็กจะมีความหนากว่า บวกกับตัวผ้าที่หนากว่าด้วยครับ อ่าเดี๋ยวโฟกัส อันนี้ผมซื้อมาจาก eBay นะครับ สายตัวนี้ เออ ครับ บอกเลยว่าคุณภาพดีมากครับ ตรงนี้เป็นรูแบบว่าเจาะความร้อนมา ครับผม อ่า เป็น พูดถึงตัวนาฬิกาครับ อ่า ตัวนาฬิกาเนี่ยผลิตจากวัสดุ อ่า เรซินนะครับ เป็นตัวแบบเรซิน อ่า ดูไกลๆอาจจะเหมือนสแตนเลส แต่ไม่ใช่ครับ ถ้าเป็นตัวสแตนเลส อ่า จะไม่มี <laughs> คือเป็นเรซินทั้งตัวเลยครับ เหมือนพวก อ่า คล้ายๆพวก G-Shock อะครับ แต่ว่าพวกนั้นคงไม่ใช้แบบประมาณนี้ กันน้ำสองร้อยเมตรครับ อ่ะร้อยเมตร พูดผิด แล้วก็ แบตเตอรี่สิบปี ไม่รู้อยู่ได้ถึงหรือเปล่า แล้วก็คือฟังก์ชันหลักของตัวนาฬิกาเนี่ยก็คือจะเป็น อ่าเนี่ยแผนที่โลก ก็คือเซตเวลาตามแผนที่โลกครับ ก็คือถ้ากดปุ่มพวกเนี้ย อ่าอยู่ตรงไหน นี่ search อ่ะนี่ นี่คือเวลา อ่า ยุโรป แอฟริกา อ่ะ ลอนดอนครับ นี่คือปารีส แบงคอก ประมาณนี้ครับ จะเซตเวลาประมาณนี้ แล้วตรงอ่าตรงขีดใน map มันจะเลื่อนไปเรื่อยๆ ครับ อันนี้โหมด alarm timer ครับ อันนี้แสงครับ แสงจะขึ้นมาจากข้างล่างนะครับ แล้วส่วนตัวที่ชอบเลยคืออ่าตรงนี้ครับ เป็นอ่าคล้ายๆพวกอนาล็อก แต่ว่าเป็น เป็นดิจิตอลนะครับ สวยดีครับ สวยมาก ส่วนตัวคืออยากได้ Seiko จี เจ็ดห้าเจ็ด แบบเจมส์บอนด์นะครับ แต่ว่า อ่า ราคาแพงเหลือเกิน นะครับ อ่า ส่วนเคสข้างหลังเนี่ย อ่า ค่อนข้างจะลำบากนะครับ ขอถ่ายแค่นี้แล้วกัน จะเป็นเคส เอ่อ เรียกว่าเป็นฝาแบบว่าขันน็อตลง เป็นน็อตสี่แฉก สี่ตัวครับ อ่า มีตัวหนึ่งที่ผมขันไป เปิดดูข้างในดู แล้วมัน อ่า มันไป มันไปปีนเกลียวไอ้เรซินเข้า เออ เลย ไม่ ไม่กล้าเปิดอีกเลยครับผม ครับ คือเสร็จเรียบร้อยสำหรับ อ่า เจ้า เอ อี พันสอง นะครับ อ่า แล้วก็ตัวต่อมา Tag Heuer ครับ Formula วัน ครับผม คือไม่ต้องถามเลยครับว่าของแท้ของปลอม ของปลอมครับ <laughs> ก็คือเป็นนาฬิกาที่ อ่า อ่า พ่อผมเนี่ยไปแลกมากับนาฬิกาปลอมอีกเรือนนึงครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาซื้อมาประมาณเท่าไหร่นะ แต่เท่าคร่าวๆแล้วผมดูในเน็ตเนี่ย ราคาน่าจะอยู่ประมาณ สามพัน บาท นะครับ ตรงตัวเรือนเนี่ยเป็นสแตนเลสทั้งตัวเลยครับ ดูมีความบึกบึน เป็นแบบว่าสแตนเลสหนามากเลยนะครับ มีความหนักมาก เรียกได้ว่าหนักเกือบที่สุดใน ในกองนาฬิกานี้แหละครับ อ่ะ เออเป็นเอ่อรุ่น chronograph นะครับ เออเรียกว่าไม่ใช่ดิเนี่ย tachymeter ครับผม คือไว้จับความเร็วนะครับ แต่ว่าเครื่องอันเนี้ยจะเป็นเครื่องคล้ายๆพวก chronograph ตอนเวลากดปุ่มเนี่ย มันจะหมุน แต่ตัวเข็มหลักมันจะหมุนเหมือนเครื่อง auto เลยครับ เข็มเดิน smooth แต่ว่าเข็มวินาทีจริงๆครับเนี่ยอยู่ข้างล่างครับ ที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ตรงนี้ ตรงนิ้วโป้งผมนี่ อ่า ส่วนที่เหลือเนี่ยรู้สึกจะเป็นพวก chronograph หรืออะไรสักอย่างครับผม เรียกว่าเป็นนาฬิกาที่ผมใส่น้อยที่สุดนะครับ เนื่องจากอ่ามันไม่ค่อยเข้าลุคกับการแต่งตัวเท่าไหร่ สายเป็นสาย two-tone ตรงกลางเป็นสีดำอ่ะก็เห็นกันอยู่แล้ว โอเค ไม่จำเป็นต้องบอกหรอก สายอ่า เป็นแบบว่า ไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร ตัวตัวล็อกมันนะตัวล็อกสายมันนะ เป็นแบบดึงออกนะครับ ดึงออกสองสองรอบ จะเปิดให้กัน อ่ะ อันนี้คือดึงดึงออกเลยนะครับ ไม่มีปุ่มข้างๆ ครับผม เป็นดึงออกเลย อันนี้ข้างหลัง เป็นลายเอ่อ ลายมักลุก เรียกว่าลายเส้นชัยดีกว่า ครับ Water Resistant สองร้อยเมตรนะครับ ไม่รู้จริงหรือเปล่า คือมันเป็นของปลอมอะครับ ไม่ใช่ปลอมแบบเกรด A แบบ ราคาสูงๆด้วย เป็นปลอมแบบ เรียกว่า อ่า เกรดธรรมดาดีกว่า เรียกว่าเกรดแบบ B แล้วกัน ครับผม คือ คือถึงจะปลอมแต่ก็คุณภาพดีครับเรือนนี้ ครับผม อันนี้คือหยุดรถเข็มวีนะครับ ให้กลับไปที่เดิม คือเครื่องตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นเครื่องของอ่าทางมิโยต้านะครับ แต่ว่า เพราะว่าเป็นเครื่องที่แบบว่าผมเนี่ยเห็นมาหลายแพลตฟอร์มแล้วของพวกแบบนาฬิกาปลอมพวกเนี้ย เขามักใช้กันในพวกแบบ เครื่องมิโยต้าแล้วแบบว่าเขาจะวาง layout เหมือนกันเลย ครับผม เป็นเครื่องควอตซ์นะครับ ใส่ถ่าน แบบตอนกดแล้ว ไอ้เข็มวิเดินเนี่ย แล้วพอ กดอีกทีหยุดเนี่ย แล้วก็กดตรงข้างล่างเพื่อที่จะกลับไปเหมือนเดิม แต่ผมว่ามันเป็นเครื่องแบบที่ใช้กันเยอะมากเลยสำหรับพวกนาฬิกาพวกนาฬิกาจีนดีกว่า เรียกว่างั้นดีกว่า ครับผม อ่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วสำหรับเรื่องนี้ คราวนี้มาที่เรือนนี้ครับ เรือนนี้บอกได้เลยว่า อ่า แปลกตาชาวบ้านมากที่สุดครับ ถามว่าทำไมหรือ เป็นเพราะว่า อ่า มันเป็นนาฬิการัสเซียครับ แล้วดีไซน์มันเนี่ย อ่า จะไม่ค่อยเห็นตามท้องตลาดเท่าไหร่ครับ ให้ดู อันนี้คือยี่ห้ออ่า Vostok Amphibia นะครับ Vostok เป็นยี่ห้อครับ แต่ Amphibia เนี่ยคือเนี่ยตรงตรงตัวซอรัสเซียเนี่ย Amphibia อ่านว่า Amphibia นะครับ คือเป็นเหมือนแบบ line production เขาครับ ที่เขาทำมาเพื่อนาฬิกาดำน้ำสำหรับทหาร ทหารรัสเซียนะครับ อาจเป็นอาจรวมพวกยูเครนพวกอะไรพวกนั้นด้วยประเทศใกล้ๆ ครับผม อันนี้ Crown เป็นตัว B ตัว B จริงๆอ่านว่าตัว V นะครับ เรียกว่าตัว V ดีกว่า เพราะว่าตัว B ภาษารัสเซียออกเสียงเป็นตัว V ครับผม ไม่รู้เขาอ่านว่ายังไงนะ อ่า ครับ อันนี้ข้างหลัง เป็นเคสแบบเปิดหลัง หลังเคลียร์ ดำน้ำสองร้อยเมตรนะครับ ตัวนี้ พิมพ์ตัวเบลอเลย ที่เหลือเป็นภาษารัสเซียครับ อ่านไม่ออก ครับผมอ๋อกลับหัว อันนี้คือดอนิกเดิมๆอ่ะ นาฬิกามันไม่ได้มาอย่างนี้นะครับ อันนี้คือผมได้ปรับแต่งตัวนาฬิกาให้แบบว่ามี อ่า ตามความชอบของผมเลยครับ แบบว่าหน้าปัดดำเข็มใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับผมเป็นผมเป็นผมดัดแปลงเองหมดเลยครับ ทำด้วยตัวเองเลยครับ ส่วนอะไหล่พวกนี้สั่งมาเองครับ ครับผม สั่งมาจากรัสเซียเว็บ meranom ครับผม แล้วก็เออ case back นี่ผมก็ใส่เองครับ เป็นเป็นนาฬิกาที่เรียกได้ว่าอ่าปรับแต่งได้เยอะมากนะครับ คือว่าอะไหล่พวกแบบพวกรุ่นอะไรมันเยอะด้วยแหละ เออ มันเลยแบบว่านิยมกันแต่งกันมาก แต่เจ้าตัว bezel เนี่ย ตัว bezel เนี่ย มันเรียกว่ายังไง มันเป็นแบบว่าหมุนได้สองฝั่ง คือเป็น bezel ที่ไม่มีกลไกอะไรเลย ครับ ถึงแม้จะแต่งอ่ะ มันก็แต่งให้มันมีกลไกไม่ได้นะครับ ครับ มันจะเป็นประมาณนี้อย่างเดียวเลย ครับผม เป็นดีไซน์ง่ายๆ เน้นผลิตถูก ส่วน bezel เนี้ย อัน อันเนี้ยไม่มีใน ไม่มีอะไรในเว็บไอ้ที่ผมสั่งนะ คือจะเป็นอะไรทาง eBay อีกที รู้สึกจะผลิตในโปแลนด์มั้ง ครับผม เป็นแบบว่า อ่า bezel ที่ทำได้คุณภาพดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวโชว์ อ่า พรายน้ำ อ่ะ อันนี้เอา black light ผมมาละ เดี๋ยวส่องให้ดู แบตจะหมดแล้วครับ black light ผมเลยไม่ค่อยสว่างมากเลย ประมาณนี้ ครับ พรายน้ำ อืม สว่างทีเลยทีเดียว เดี๋ยวได้โชว์พรายน้ำของเจ้าตัวนี้ มีแค่นี้ ครับผม อันนี้ของนาฬิกาจีน โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวสายเนี่ยผมใส่เอ่อ เรียกว่าใช้สายเอ่อ shell cordovan ครับ สายหนังหนังม้า เป็นสายที่เกรดสูงมากครับสำหรับพวกวงวงการหนังอะไรพวกนี้ครับ คือเป็นสายที่ใช้การผลิตอ่า เกือบปีกว่าจะได้ผืนหนึ่งครับผม เรื่องประวัติอะไรพวกนี้ผมไม่ได้รู้เยอะนะ ไม่ใช่ชำนาญเรื่องหนังมาก ครับ เดี๋ยวจะประมาณนี้ก่อนสำหรับ Vostok ครับ อ่า แล้วก็เอ่อเดี๋ยวผมจะมีโปรเจกต์หน้านะครับ ก็คือ จะทำ อ่ะ ตอนนี้เป็นเคส Vostok ที่ผมเหลืออยู่ ผมว่าจะทำให้เอ่อ ทำให้มัน มีเครื่องข้างในครับ คือตัวตัวนี้ผมไม่มีเครื่อง ก็คือจะบิวอะเป็นโปรเจกต์บิว Vostok เรือนใหม่ ครับผม ก็จะผมอะจะมีเคสตัวหนึ่ง แล้วก็ bezel อันนี้ขอบ bezel นะครับ เป็นขอบทองเหลืองนะ แล้วก็ dial แล้วก็ case back ครับ อ่ะ ส่วน case back เนี่ยผมอยาก นำเสนอมาเลยคือ case back ลายลายเนี่ยเป็นลายที่ว่า อ่า Vostok รุ่นยุค แปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับ เขาใช้คือเป็นลายเอ่อ นกเอ่อ นกนางนวลครับ บนท้องทะเลแล้วก็มีพระอาทิตย์ตรงกลางครับผม เป็นลายที่คลาสสิกมากพอตอนตอนผมเห็นมันเพิ่งออกมาใหม่เนี่ย โอ้โห ผมแบบตื่นเต้นมากเลย แม่งเป็นลายแบบ โอ้โห คลาสสิกจริงๆอ่ะ แบบสวยจริงๆอ่ะ ครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปเรื่องต่อไป ก็ อันนี้คือ ผมเรียกได้ว่าแพงสุดในเซ็ตผมแล้วนะ Seiko ครับ เอส อาร์ พี อ่า หกสามเก้า อ่า เอส อาร์ พี เอ หรือ เอส อาร์ พี นี่แหละ เป็น Seiko ตระกูลทูน่านะครับ ก็คือ <coughs> ไม่มีอะไรมากครับ Seiko ทูน่าก็น่าจะ เป็นนาฬิกาที่มีชื่อเสียงมากครับในการดำน้ำ ก็คือดีไซน์เขาก็จะ เอกลักษณ์หลักๆเลยเนี่ย คือเจ้าตัวขอบเนี่ยเขาเรียก shroud ตัวขอบ shroud เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ ไว้กันกระแทก สำหรับดำน้ำครับ ตัวนี้ กันน้ำสองร้อยเมตรนะครับ แล้วก็คือที่ผมซื้อไซโก้มาเนี่ยเป็นเพราะว่า เนื่องด้วยแบบ เมื่อก่อนเนี่ยผมใช้ไซโก้ตัวหนึ่งแบบมีรูปร่างคล้ายไซโก้ทูน่ามากเลย เรียกว่า ไซโก้อ่า Franken Monster ครับ คือรูปร่างมันจะคล้ายๆตัวนี้เลย แต่เจ้าตัวนี้คือจะเป็นทูน่าอ่า baby tuna เจ้าตัว bezel เนี่ย เจ้าตัว face dial พวกเนี้ยมันจะ มีกลิ่นอายของ Seiko Monster อยู่เยอะมาก ก็คือเหมือนเอา Seiko Monster ธรรมดาเนี่ยมาใส่ Shroud แค่นั้นแหละครับ ก็จะ ดูคล้ายๆกับ Franken Monster มาก อันนี้สายผมไปเปลี่ยนมานะ สายเดิมเป็นสายยาง สายยางไซโก้ครับ แข็งๆ ผมเปลี่ยนเป็นสายแบบ Shark Mesh สายเหล็กถักครับผม อันนี้คือแบบหนานะ ปกติสาย Shark Mesh เนี่ยเขาจะใช้แบบบางๆ นาฬิกาแบบเกรดธรรมดาก็จะใช้บางๆ อันนี้ผมซื้อสายหนามา ครับ แล้วก็เจ้าตัว clasp lock เนี่ยจะเป็นแบบ solid มากเลย เป็นเหล็กแบบหนาดิ หนามากเลยครับ จะไม่ใช่เหล็กพับครับ อันนี้ case back เป็นลายสึนามิ อันนี้อยู่ในลาย Prospect นะครับ เป็นอ่า เป็นอ่า เรียกว่าไงตระกูลไอ้ดำน้ำของเขาอะ Prospect เดี๋ยวให้ดูไฮไลท์ของเรือนนี้เลย คือ เรื่องพรายน้ำนี่แหละ นี่ สุดยอดครับ คือแบบว่าด้วยความสว่างและความหนาของมันเลยทำให้แบบว่า นาฬิกาเรือนเนี้ยมีพรายน้ำที่ชัดที่สุด ครับ อันนี้เทียบกับเรือนก่อนนะ Vostok นี่ คือบอกเลยว่าคนละเรื่องครับ คืออย่าไปเทียบกับไอ้พวกนี้เลย ไอ้สองตัวนี้อย่าอย่าไปเทียบกัน ไอ้อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้คือเป็นแสง โอเค ครับผม เดี๋ยวจบแล้วสำหรับไซโก้นะครับ อันนี้เรือนสุดท้ายครับ Panerai อ่า ปอเหมือนเคยครับ เป็นอ่า Panerai รุ่นอ่า รุ่นตองหนึ่งนะ พี เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ครับ อ่า คือเป็นอ่าเป็นรุ่นไขลานของ Panerai นะครับ เป็นรุ่นที่โด่งดังมาก เห็นเขาว่ากัน ซึ่งผมเนี่ย อย่าเล่น Panerai เนี่ยเพราะว่า ด้วยความเรียบง่ายแล้วก็ ความเป็นเอกลักษณ์ของมันมากเลยครับ แต่ว่า หน้าปัดเขาใหญ่แล้วแบบว่า เรียกว่ายังไงเดี๋ยวมันเป็นความแบบลงตัวแบบเรียบง่ายแล้วลงตัวดีกว่าเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่า ครับผม ตัวนี้อ่าเป็น ก๊อปเกรด A นะครับเกรด A นะนั้นย้ำๆเลยนะ เพราะว่า เจ้าตัว ตัวเนี่ยตัวเคสมันเนี่ย ทำเลียนแบบของแท้ครับผม คือคือเคสเลียนแบบของแท้เนี่ยคือไม่ได้ไม่ไม่ใช่เพราะว่ามันจึงกลายเป็นเกรด A นะ เกรด A เพราะตรงนี้ครับ ตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องเนี่ยอ่าเป็น เรียกว่า ก๊อปจากบริษัทที่ Panerai อ่ะ ใช้เครื่องเดียว เรียกว่าเป็นบล็อกเดียวกับที่ Panerai ใช้เลยครับ อ่า เขาอ่าเขาเรียกเครื่อง อี ที เอ อะไรสักอย่าง แต่อันเนี้ยรู้สึกจะผลิตโดยซีกูมั้ง ซีกูเนี่ยจะผลิต อี ที เอ ปลอมขึ้นมาครับ เหมือนใช้แบบ กับนาฬิกาปลอมจีนเยอะนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นแบบไขลาน ครับผม นี่เครื่องกำลังเดินอยู่ ครับ อ่ะพูดถึงเรื่องระบบไขลาน แตกต่างกับออโต้ยังไง ตัวเข็มจะเดินเหมือนกันนะครับ แต่ว่าออโต้เนี่ยคือ ตัวข้างหลังอ่ะ อันนี้คือสำหรับคนที่ไม่รู้นะ ตัวข้างหลังเนี่ยจะมีโรเตอร์หมุนๆอยู่ ไว้เอาง่ายๆคือออโต้มันก็คือไขลานแหละครับ แต่ว่ามันคือมันมีระบบอัตโนมัติไขลานมัน เนี่ยเป็นโรเตอร์หมุนๆเนี่ย อันนี้คือ ตอนมันหมุนทีเนี่ยก็คือมันจะมันจะหมุนเฟือง ที่ไขลานไป พร้อมกันนะครับ จะประมาณนี้ เจ้าตัวนี้ก็ออโต้ แต่ว่ามันไม่มันไม่เปิดหลังไง ครับ แล้วผมก็ไม่กล้ายุ่งกับเครื่องมันด้วย เพราะว่าผมไม่ ไม่ไม่ได้แบบว่ายังไงชำนาญกับพวกญี่ปุ่นนั่นแหละ ส่วนใหญ่ผมจะยุ่งกับพวกรัสเซียมากกว่าครับ แต่ก็ไม่ได้ทำเรียกไม่ได้เรียกว่าทำเครื่องเป็นนะ เรียกว่าอ่า ปรับแต่งอะไรพวกนี้ครับครับ แล้วก็เออ อันนี้ตรงสายตรง case back เขาบอกว่า กันน้ำสามร้อยเมตร ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นของปลอมอะครับ มันไม่มีการันตีอะไรพวกนี้ให้เรา ครับผม ส่วนสายหนังเนี่ย อันนี้ผมทำเองนะ อันนี้ผมผมกล้าพูดเลยว่าผมทำเอง เพราะว่าเป็น อ่า สายหนังเดิมอะผมว่ามัน มันดูถูกไปหน่อย เดี๋ยวผมให้ดูสายหนังเดิมนะครับ อ่า นี่คือสายหนังเดิมครับ สายหนังเดิมที่มาจากอ่า Panerai ตุกก๊อปเกรดนี้นะครับ ไม่ใช่ของแท้นะ ก็คือจะเป็นสายหนังที่เอ่อ เรียกว่า หนังฟอกโคมครับ เพราะว่า มันเป็นผิวที่แบบไม่ใช่การฟอกแบบธรรมชาติ เป็นผิวเหมือนพลาสติกเหมือนพวกหนัง พี ยู อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นหนังแท้นะ ครับผม ก็คือ มันจะดูแบบมันดูไม่มี texture ไม่มีแบบความสวยงามแบบเหมือนพวกแบบที่เขาแต่ง Panerai กันนะส่วนใหญ่ผมเห็นเขาแต่งก็ใช้หนังพวกแนวนี้แหละ หนังแท้หนังแบบว่า หนังฟอกฝาดนะอันนี้คือหนังฟอกฝาดอันนี้คือหนังฟอกโคม ครับ ก็คือการฟอกฝาดคือการฟอกธรรมชาติอันนี้คือฟอกโดยใช้สารเคมี ครับผมดูเนี่ยดูรู้เรื่องเลยว่าอันไหนอ่ะคือหนังแท้หนังปลอม หมายถึงแบบว่า คนอาจจะนึกว่าอันนี้เป็นหนังปลอมแต่จริงๆไม่ใช่ แต่เนี้ยคือหนังแท้แน่นอนดูเป็นหนังแท้แล้วเป็นหนังแท้ ครับ แต่ถามว่าไหนทนกว่าผมว่าอันซ้ายทนกว่านะ เพราะว่า เรียกว่าไงดี ด้วยเทคโนโลยีแบบ อ่า ไอสารเคมีที่เขาใช้เนี่ยมันอาจจะแบบว่า ใช้ยืดอายุได้นานกว่า ผมก็ไม่รู้จะอธิบายไงแต่ผมว่ามันทนกว่า แต่พวกเนี้ยมันถ้าแบบว่าไปขูดไปอะไรพวกเนี้ยคือผิวหนังมันอาจจะเปิดเลยนะครับ จะประมาณนี้ อันนี้คือ sample ตัวสายหนังนะอันนี้คือก่อนก่อนที่จะใช้นะครับอันนี้คือหลังใช้ อ่าหนังเนี่ยผมย้อมสีเอง ไปซื้อหนังมาจากพวกซอยเจริญรัตน์วงเวียนใหญ่อะไรเงี้ยครับ ก็จะขายหนังแล้วผมก็ซื้อมาเป็นผืน แล้วก็มาตัดเอา แล้วก็ย้อมสีเอา นี่นี่ก่อนนี่หลัง ครับประมาณนี้ เอาล่ะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาเทียบกันเรื่องพวกดำน้ำกันครับผมเอออยากมีอะไรจะพูดหน่อยว่า ตัวไหนจะดำน้ำได้เยอะสุด เดี๋ยวผมจะเรียงไว้อย่างนี้เลย อ่ะนะครับจากซ้ายไปขวา ซ้ายคือดำน้ำได้น้อยสุด อันนี้คือตามความรู้สึกผมนะผมว่ามันดำน้ำได้น้อยสุด ส่วนทางขวาเนี่ย อันนี้คืออิงตามความจริงเลยว่ามันดำน้ำได้เยอะสุด ถามว่าทำไม นาฬิการัสเซียถึงดำน้ำได้เยอะกว่านาฬิกาญี่ปุ่น อ่า ผมเคยไปดูคลิปใน YouTube มาครับเขาเคยนำเจ้านาฬิการัสเซียวอตต็อกตัวนี้ ไป ใส่ในเครื่องอัดดันอัด อัดความดันน้ำ ครับและคือความดันมันเนี่ยเท่ากับอ่า อ่ะตอนแรกเขาว่าลองทดสอบไปประมาณสองร้อยเมตรก็คือไม่มีน้ำเข้าครับสองร้อยเมตรไม่มีน้ำเข้า แต่พอไปไปประมาณเนี่ยเหมือนเขา ทดสอบไปจนถึงห้าร้อยเมตรเลยห้าร้อยเมตรเนี่ยน้ำยังไม่เข้าเลยครับเหมือนแบบว่า เจ้าตัว เจ้าตัว Vostok เนี่ยเขาทำมาแบบว่า อ่า เป็นเทคโนโลยีแบบว่าที่เขาแบบ น้ำยิ่งดันอ่ะไอ้เคสเนี่ยยิ่งแน่นไอ้เจ้าฝาเนี่ยครับมันเป็นแบบว่าอีเลยระบบแบบว่า หมุนแบบสองชั้นนะครับคือเจ้าจะมันจะมีตัวห่วงลิงข้างนอกเนี่ยตัวห่วงข้างนอกเนี่ย เป็นตัวล็อก ไอ้เจ้า case back ไว้ครับจะประมาณนี้ มันเลยแบบว่า เหมือนแรงยิ่งกดยิ่งยิ่งกดยิ่งไม่เข้าอ่ะเออเรียกว่าประมาณนั้นดีกว่า ส่วนเจ้าพวกนี้จะเป็นเหมือนพวกซีลธรรมดาเป็น O-ring ธรรมดานี่ก็เหมือนกัน นี่ก็เหมือนกันนี่ก็เหมือนกัน ครับ อืมก็จะประมาณนี้ สำหรับนาฬิกา collection นี้ขอบคุณที่รับชมครับ